สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Mu Ka Tiumreaction นะคะ และวันนี้เราจะมา React Content ของน้องสกายนานิ เพิ่มเติมเนอะเนื่องด้วย feedback ที่ดีมาก เมื่อรายการที่ผ่านมานะคะ รายการที่ไปขับรถเนอะเมื่ออ่าอะไรนะ ถ้าโลกนี้ไม่มี GPS ใช่ปะ ก็เห็นคุณผู้ชมนะคะ ได้คอมเมนต์มาว่าอยากดูคอนเทนต์ของสกายนานิเพิ่มเติมมีรายการอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยคิดว่าไหนๆก็จะดูละ เดี๋ยวมา reaction ให้ทุกคนได้ชมกันด้วยดีกว่า วันนี้นะคะก็จะเป็นคอนเทนต์คุณพระช่วยเนาะเหมือนสกายนานิเขาจะมาทำขนมบูหลันดันเมฆคือขนมอะไรอะ่ะ คือขนมอะไรอะ่ะ เราเคยได้ยินชื่อนะ แต่ว่าเราเราลืมหน้าตามันไปแล้ว น่าสนใจดี อยากรู้เหมือนกันว่าสองคนนี้ถ้ามาทำขนมแล้วจะเป็นยังไงขนมไทย น่าจะไม่ได้ง่ายเนาะน่าจะยากอยู่แล้วล่ะ เดี๋ยวลองดูกัน ไปดูเลย
กลับมาสู่รายการคุณพระช่วยครับ ยังอยู่กับน้องมีนะครับผม ช่วงนี้คือช่วงวัยรุ่นเรียนไทย
โอ้ยมีน
ครับผมเบรกที่แล้วเนี่ยพี่เท่งพาผมไปดูแบบผ้าขาวม้ามาแล้ว
ใช่
ทำได้หลายอย่างนะ
หลายอย่างมากเลย
อ่าดีครับ แต่ว่าเดี๋ยวเบรกนี้ผมพาพี่เท่งไปทำอาหารบ้างดีกว่างั้นผมขออนุญาตเชิญเพื่อนๆของผมมาเลยนะครับสกายวงละวีณทีทรแล้วก็นานิ hirunkit ช่างคำครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเชิญครับ
สวัสดีครับ
เชิญครับ
ครับ
ไหว้ซะเรียบร้อยเลยลูก น่ารักจัง
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสัดีครับสวัสดีครับ
บสวัสดีครับ
ที่เรายืนกันสี่คนเหมือนพี่น้องเนอะ
ครับผม
โอ้ย
ใครเป็นพี่ใครเป็นน้องครับ
ก็พี่ใหญ่ไง
โอเค
เกิดก่อนโดนใหญ่ก่อน
เนียนเนียนเนียนกริบ
เออ เดี๋ยววันนี้น้องสกายน้องนานิ
ครับ
ครับ
ช่วงวัยรุ่นเรียนไทย วันนี้จะมาทำเมนูบูหลันดั้นเมฆ
บุหลันด้านเมฆ
เออเคยกินไหม ผมตอบเลย ไม่เคย
ถามว่าเคยรู้จักไหมดีกว่า
ได้ยินชื่อผ่านๆเออ
ผมไม่เคยเลยครับ
นี่นะ
เหมือนเป็นกลอนหรืออะไรสักอย่างโบราณเลื่อนลอย
เออเออใช่ใช่เออ แต่ไม่
ขนม
ขนมไม่เคยกิน
พอพอเห็นหน้าเคยเคยเห็นแต่ว่าไม่ไม่เคยทานครับ
อ๋อเหรอนั่นเนี่ย
ไม่เคยครับ ไม่เคยไม่เคยกินไม่เคยเห็นครับ ไม่เคยได้ยินด้วย
เหรอ โอ้โห
ครับ
สามไม่เคย
ถามถามไม่เคย
แต่วันนี้เคยแล้ว
แต่วันนี้จะเคยแล้วครับ
วันนี้ เออ เอาอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาได้ได้เห็นกันเลยครับเอากับผู้ที่ให้ความรู้และผู้ที่ทำด้วยนะ
ครับผม ครับผม
เออ
ผมขออนุญาตเชิญคุณรัฐศิริรัตน์หวังอรุณโรจน์จากร้านนันพัฒน์จังหวัดฉะเชิงเทราครับ
แม่สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดี
ค่ะ
โอ้ยเจ้าของร้านมาเองเลย
กลางครับ โอ้ย
ใช่ค่ะนี่เลย
ครับ
เนี่ยเดินมาไม่เคยเห็นถ้างี้เคยเห็นแล้ว
ค่ะ
โอ้จะเป็นบุหลันด้านเมฆจะเป็นอย่างนี้นะ
เป็นยังไง อ๋อโอเค
นี่
พระจันทร์อยู่ท่ามกลางท้องฟ้า
เคยเห็น
อื
อ๋อ
ม
บุหลันก็พระจันทร์
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ
มาจากอ่า
แต่ไม่เคยทานนะอยากทานเลยอะ
ทางทางทางตะวันออกกลางคำว่าบุหลัน
อืม
อิสลามแปลว่าเดือน
อื
อ๋ออ่ะ
ม
พิรัต
ค่ะ
บูหลันด้านเมฆเมื่อกี้บอกว่าตรงกลางเนี่ย ตรงกลางมันก็จะเป็นอารมณ์ของพระจันทร์
ใช่ค่ะ
อ๋อ
อืม
แล้วสีฟ้าคือเมฆใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
มินเคยกินยัง
ยังครับ
สกาย
ยังครับ
นานี้
ยังครับ
พี่เท่ง
ยังครับ
เราแม่แม่เคยกินเคยทานนะครับ
เรามาแม่ เรามาชิมกันแม่อย่าบอกว่าไม่เคยนะ
ไม่เคย
เออ
เฮ้ยแต่หอมนะ
น่าชิม
ตัวสีฟ้าๆนี่ใส่อัญชันได้เลย ใส่น้ำอัญชันปะ
อืม โอ้ตัวตรงกลางแบบมีความแบบ
สามสี่
สีดอกอัญชัน
สัปดาห์นี้ผมเนี่ยของหวานลงท้องเยอะมากอะตั้งแต่ทุเรียนมาเลยเนี่ย
ใช้ได้
นี่แหละภูมิปัญญาไทย
สุดยอด เป็นไงครับ คุณสกายคุณอานิคุณจำรสชาติได้หรือยังฮะ
จำได้แล้วครับ
อ๋อเราต้องจำเหรอครับ
ต้องจำนะครับเพราะเดี๋ยวเราจะไปทำนะครับ ไม่ได้ชวนมากินกันเล่นๆขำๆเดี๋ยวเราห่อกลับบ้านไม่ใช่นะครับ
อ๋อ
เดี๋ยวเราจะไปลองดูวิธีการทำกันดีกว่าครับ ว่าทำยังไงบ้าง ไปไปดูกันเลยครับ
โอเคครับไปครับ
เลยครับ
ค่ะ
แม่
ถึงเวลาที่น้องสกายและน้องนานิจะต้องมาทำบุหลันดั้นเมฆแล้วนะครับ วัตถุดิบที่ใช้มีดังนี้ เริ่มจากใส่น้ำตาลในกระทะที่ตั้งไฟไว้แล้ว เติมน้ำลงไปแล้วคนให้เข้ากันเป็นน้ำเชื่อม แล้วเอาไปพักให้เย็น เทน้ำร้อนใส่ดอกอัญชัน ใช้ไม้พายกดจนน้ำเปลี่ยนสี กรองเอาแต่น้ำดอกอัญชัน วิธีทำแป้งนำแป้งข้าวเจ้าและแป้งขาวผสมกัน เทน้ำใส่แป้งที่เตรียมไว้ คนจนแป้งเริ่มจับตัว แล้วเทน้ำกะทิลงไป คนให้เป็นเนื้อเดียวกัน เติมน้ำเชื่อมเล็กน้อย คนให้เข้ากัน เทน้ำดอกอัญชันลงไป แล้วคนเพื่อให้ได้สีที่ต้องการ ส่วนของการทำไส้ ตอกไข่ใส่ถ้วยประมาณ 4-5 ฟอง ตีไข่ให้เข้ากัน เติมน้ำตาลปี๊บ คนจนน้ำตาลปี๊บละลาย เติมกะทิลงไป คนให้เข้ากัน เติมเกลือเล็กน้อย แล้วนำส่วนผสมที่ทำไว้มากรอง หยอดลงในถ้วยตะไลที่ร้อนจัดให้เกือบเต็มถ้วย แล้วนำไปนึ่ง ประมาณ 7-10 นาทีนำส่วนของไส้ที่เตรียมไว้ หยอดลงตรงรอยบุ๋มตรงกลางให้เต็ม นึ่งต่อ 3-5 นาที เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ
เราแบ่งทีมไหม
ได้ครับพี่เท่ง
อ่า มินคู่สกาย
ได้เลย
ครับ
เออนานี่คนเดียวได้ไหม
เอาแล้วพี่อะโอ้โหเอาสบายเลยมาอย่างเดียวเลย
เออ
เทปท้ายมันอย่างเงี้ยไม่เอาแล้ว
นานี่อยู่กับพี่
ครับผม
เออ อะพร้อมไหม
พร้อมครับ
พร้อมแล้วทำกันเลย
ไปเลยครับ
แบ่งทีมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็มาเริ่มลงมือทำกันเลยครับ
นานี่พร้อมไหม
พร้อมครับ
อันดับแรกไปเอาดอกอัญชันมา
โอ้ได้เลย เอาแค่อันเดียวเหรอครับ
แล้วแต่นะเอาโอ้โหโอเคและอ่า
เอากี่อันดีครับพี่เท่ง
ถามถามคุณแม่เลย
คุณแม่ครับ เอากี่อันกี่ดอก
กี่ดอก นานี่นานี่หยิบหมดเลย
โอเค
ยกทั้งกระดาษไปเลย
อ่ามาเลย
ไปครับ
เอาจริงเหรอลูก
เฮ้ย
โอ้ยไม่ได้ใช่ไหมครับ
เอาไปทำขนมหรือย้อมผ้านะ
โอเค ประมาณนี้ได้ไหมครับแม่
ได้ค่ะ
อ๋อโอเคครับ
คุณอยากได้เมฆแบบไหนครับ คุณมีน
ผมขอเป็นเมฆตอนห้าโมงเย็น
โอ้โห
เวลาเรามองวิวจากเอ่อแหลมพรหมเทพครับ
ได้ครับงั้นผมเอาแบบภาพแบบในวินเซนต์แวนโก๊ะเลยนะ
ครับ ได้เลยครับ แกรี่ไหนคุยอะไรกันเนี่ย นี่ร้อนไหมครับเนี่ย
เอา
พร้อมนะครับ
เอาอีกหน่อยอ่าคะแนนแล้วค่ะได้แล้วค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
ขยำเลยขยำเลยไอ้สีมันออกอะ
หรือว่ามันน้อยไปครับ
อืม
โอ้บีบเอาสีง่ายเหมือนกันนะ
อืม
อ๋อ
บีบนิดเดียวก็สีออกแล้วอะ
เรียบร้อย เสร็จแล้ว
สีสวยมาก
อะไปครับเราเลยครับ <laughs> นี่เห็นไหมนานี้เขาทำแล้วเนี่ยปึ๊บเทมาเลยครับ นั่นแหละฮะโอเค
ก็ได้น้ำอัญชันเป็นที่เรียบร้อย แต่สีก็ดูต่างกันมากเลยนะครับ ไปดูทีมพี่เท่งกับน้องนานิกันดีกว่า ว่าตอนนี้ทำอะไรกันอยู่
สี่
สีได้แล้วค่ะ เพราะว่าเมื่อกี้มันพูน
อ๋อเมื่อกี้ผมตักเยอะใช่ไหมครับ
แล้วก็น้ำใส่ไปประมาณหกช้อนโต๊ะ
น้ำใส่หกช้อนโต๊ะครับพี่เท่ง
อ่า
หกเรียบร้อยครับ
อืม
แค่น้ำตาลก่อน
เอาน้ำตาลทรายไปทำตำเชื่อมก่อน
ขอบคุณครับพี่ ได้ครับ
แล้วก็น้ำประมาณห้าช้อนโต๊ะ
ได้เลยครับ
ห้าช้อนโต๊ะ
เอ้ย
น้ำห้าช้อนโต๊ะนะเพื่อน
ช้อนแรกก็เลยละห้านะครับ
ห้าครับ
ครับสอง
สอง
สาม สี่
ห้า
ห้า
ต้มกี่นาทีครับคุณแม่
จนกว่าน้ำเดือดอะค่ะ ถ้าเดือดก็ใช้ได้เลยค่ะ
อ๋อ แล้วพอหลังจากเดือดเสร็จเราทำอะไรนะครับ
ก็ทิ้งให้เย็นจากนั้นก็จะต้องมาทำตัวแป้งทำตัวเมฆ
อ่า
อันนี้ใช้มือไม่ได้เนาะต้องใช้ความร้อน
ตัวเมฆ
โอ้
อุ้ยร้อนจริง
รู้เลยทำไม่เป็น
เอ้ยมันน้อยมากเลยนะ
ใช่ แล้วเดี๋ยวต้องคนไป
ระวังไหม้นะ
ต้องรอน้ำเดือดก่อนใช่ไหมครับ
ใส่ได้เลยค่ะ
อย่างนี้ตามนี้นี่อย่างนี้แล้วก็โป๊ะโป๊ะ
อ๋อ โอเคครับ
อ่าโอเค
ได้กินแน่นอน
ไม่ต้องไม่ต้องง้าง
อ๋อโอเคได้ได้
รู้นะ เออ
ระวังนะลูก
อ๋อนี่นะ
อ่าอ่าถูกต้อง
โบ๊ะโอ้มะพร้าวลูกนี้แข็งมาก
เออ อืม
เฮ้ย นี่รอยเก่าผมทำไว้แน่เลย
เออเอาทำเลยเอาต่อเลย
โอเคครับ ขอบคุณครับ
ทำไมมันน่ารักจังวะ
อ่า
เออ
แม่แนวแนวขวางแนวขวาง
อ๋อ
ระวังนะ
อืม
เฮ้ย ได้แล้วได้แล้ว
ตรงอะ
เออ
เอากระต่ายมากระต่าย
กระต่ายคืออะไรครับ
กระต่าย
มันมีด้วยเหรอพี่ที่นี่อะ
อะไรวะ ที่ขูดมะพร้าวเหรอ
แม่ครับกระต่ายมีไหมครับ
นี่ไงอยู่ในครัวเนี่ย
นู่นอยู่บนบนหลังตู้ค่ะ
อ๋อ
แย่แล้วล่ะครับ น้องนานิไม่รู้จักกระต่ายขูดมะพร้าว แบบนี้จะรู้วิธีใช้ไหมครับ
นี่คือกระต่ายเหรอครับ
กระต่ายนี่แหละกระต่ายขูดมะพร้าว
อ่า
อะ
แต่ถ้าว่าน้องสกายดูจะไม่เป็นปัญหานะครับ ขูดมะพร้าวไปได้เยอะแล้ว สุดยอดจริง ๆ
สกายมันไวว่ะมัน
สุดยอด
อ่า
ว่องไว
พอใจไหมครับแม่
พอไหมครับแม่
พอแล้วค่ะ
โอเค ขั้นต่อไปทำอะไรครับ
คั้นกะทิค่ะ
คั้นกะทิ
นี่ เป็นไงครับเยอะไหมครับ
โห ฝั่งผมได้เยอะกว่าแล้วครับ
เฮ้ยมาขอแบ่งไปได้นะนานี้
งานนี้
ครับ
ไปซื้อกินเถอะ
มา
ครับ
น้ำอุ่นใช่ไหมครับ
ค่ะ
พอยังครับแม่
พอแล้วค่ะ
พอแล้วพอแล้วอุ้ย
น้อยมากเลย
แล้วทำไงต่อครับ
ขยำเลยค่ะ ขยำ
ขยำลุย
คั้นน้ำกะทิออกมาค่ะ ใช้มือเดียวก็ได้ อ่า นั่นแหละค่ะ
เคล็ดลับความอร่อยมันตรงไหนครับแม่
ใช้มือเลยเหรอคั้น
มือ
ที่มือ
ที่มือ
ไม่ต้องใส่เกลือ
รสมือแม่
โอ้ย
ลดมือเรา ขยำเลยค่ะ ขยำบีบเงี้ย ขยำแล้วก็บีบค่ะ บีบแล้วก็ปล่อย
อะไรครับเนี่ย
ขยำขยำเลย มันเป็น เออวิธีเขา อะไรอะ
อันนี้สูตรไหนเนี่ย
อะ
อ่า
อย่าให้หกปาดปาดหน้าถังปาดเข้ามา อ่าเทนี่เลย
อืม
เทเลยนะครับ
ใช่
เทน้ำ
เทหมดเลย เอามือควักออกมา
แต่จริงๆเนี่ยห้าช้อนโต๊ะเชื่อ
มันจะออกหวานนะ
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สี่
กะทิห้าช้อนโต๊ะครับ อะไรนะครับ
กะทิห้าช้อนโต๊ะ
กะทิห้าช้อนโต๊ะ
ใส่ ใส่ทีเดียว
ไม่หนูค่อยๆ อันนี้ใส่น้ำเชื่อมแล้วใช่ไหมคะ
ใส่แล้วครับ
นวดนวดไปก่อนนวดเข้ากันพอเข้ากันแล้วก็ค่อยใส่กะทิ
อืมเอาด้วยเข้าเขาก่อน
อันนี้เข้ายังอะพี่
ยังอีกหน่อย
อ่า อะ ทีนี้แหละ
อุ้ยเหมือนเล่นแบบไอ้สไลม์ตอนเด็กเลย
พี่เท่งจะนอนแล้วเหรอครับ
นอนแล้ว
กลางมุ้ง
ง่วงแล้ว
ตักใส่ทีละช้อนแล้วค่ะ แล้วก็ลองผสมดูว่าสีถูกใจแล้วหรือยัง
โอ้
เข้มอ่อนขึ้นอยู่กับเราเลย
โอ้ยสีสวยอะ อุ้ย โอ้ยแรงมันเยอะเนาะ
ได้มาแล้วนะครับ กับตัวแป้งชั้นนอกต่อไปมาทำตัวสังขยากันต่อ จะเป็นไปได้ด้วยดีหรือไม่
ถ้าจะให้ละลายเร็วต้องใช้มือลงไปขยำ
โอ้
อ๋อ
มือมือลงไปเคลียร์เลย
ได้สองมือเลยนะแม่
ค่ะ
สามช้อน
ค่ะจับช้อนเยอะๆหน่อย
แล้วถ้าเราชอบหวานน้อยอะครับแม่
หวานน้อยก็ลดน้ำตาลได้ค่ะค่ะ อ่า แป้งเท้าครึ่งช้อนโต๊ะ
แป้งเท้า
แล้วก็เกลือหนึ่งหยิบมือ นิดเดียว
แป้งเท้าคือแป้งอะไรอะ
เท เทเลย
เสร็จแล้วทำอะไรต่อครับแม่
อ่ากะทิสิบช้อนโต๊ะ เต็มๆนะ
แต่ต้องรอมันเนียนก่อน
ใส่ได้ใส่ได้เลย
ใส่ได้ใส่ไปเลยเก้าวันนี้เป๊ะเลยอะจริงสิบนี่แถม
หมดชามเลย
อ่า
ตอนนี้น้องนานิก็มาเรียนทำกลวยหยดตั้งใจเข้านะครับ
ต้องใช้กี่อันครับ
ใช้สองอันหนึ่งอันหยอดแป้งหนึ่งอันหยอดตัวบุหลัน
อ๋อ
น่าเอ็นดูจริง ๆ นะครับ เห็นน้องสกายตั้งใจแบบนี้ รับรองว่าต้องทำออกมาดีแน่
แล้วเราเอาเอาถ้วยเทใส่นี่เหรอครับ
เอาแป้งเทใส่ในกรวยค่ะแต่นิ้วต้องอุดไว้อย่างนี้นะคะ
อ๋อ
พอจะใส่ถ้วยเราก็ปล่อยนิ้ว พอถ้วยเต็มก็อุดต่อ
อ๋ออย่างนี้
ใช่
แล้วเราก็ฟูดฟูด
นานแหละ
อ่าเอ้ย
เอาเลยนะ
ช้อนเดียวพอไหมอันหนึ่งอันหนึ่งช้อนหนึ่งพอไหมครับแม่
ไม่พอ ใส่ไปเต็มเกือบเต็มกล้วยอะค่ะ ครึ่งกล้วยก่อนก็ได้ถ้ากลัวหก
อะ
ทำทีรันได้ไหมแม่พวกเราเป็นโอมากาเสะ
อะ ลองดูอะ
อะทดลองดู เอาเอา กลางๆเลยอ่า
hot plate นะ hot plate
อุ้ยไม่ร้อนเหรอทำไมไม่หยอดข้างนอกก่อนนะหยอดตรง
ร้อนปะ
ตรงซึ้งเลยมันก็ร้อนดิ
นั่นแหละถูกต้อง เอาไปอีกถ้วยหนึ่งก็ อ่า นั่นแหละ ขยับไปเรื่อย
เอาใหม่เอาใหม่
เอาหยอดไปอุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอา หยอดให้เต็มหยอดให้เต็มเอาให้เต็มเอาให้เต็มเอ
เสร็จ
เด็ด
ๆนึ่งต่อสองถึงห้านาทีค่ะ พอสองนาทีสามนาทีแล้วเราเปิดดูว่ามันตั้งขอบหรือยัง
โอเค
ฝากจับเวลาได้ไหมครับ
จำเวลา
สามนาทีผ่านไปเมื่อแป้งเริ่มได้ที่ก็ได้เวลายกลงจากเตา มาดูกันว่าจะออกมาเป็นอย่างไร แป้งของทีมน้องสกายและพี่มีนออกมาได้พอดีเป็นหลุมตรงกลางสวยงาม แต่ทว่าทีมน้องนานิและพี่เท่งเหมือนจะมีปัญหาแป้งสุกเกินไป ก็เลยแก้ไขด้วยการทำหลุมเองซะเลย
อ๋อคือให้มันสุกแค่ขอบไอ้เราก็งงว่ามันจะเป็นหลุมได้ไง
พออีกนิดนึงอีกนิดนึง
พอไหมครับแม่
พอแล้วค่ะ นะคะ ให้พอดีขอบแป้งนั่นแหละค่ะ
ดูดีอะ ก็น่ากินเหมือนกันนะ
อุ๊ยสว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 ย
สวยอีกหน่อยหน่อย
ปิดนะครับ
ก็ได้เวลาตั้งเตานึ่งบุหลันด้านเมฆอีกครั้ง และผลที่ได้ล่ะจะเป็นอย่างไร
ฮึบ ว้าว ดูดี
เฮ้ย
เฮ้ย ไม่ติด
ไม่ติดสุกแล้ว
แม่ครับ
ค่ะ
อันนี้สุกแล้วใช่ไหมครับไม่ติดไม้
สุกแล้วค่ะ
สุกแล้วโอเคยกเลยครับ
ไม่ติดไม้สุกค่ะ
ผมยกไปเลยนะ
โอเคครับ
ยกลงได้เลย
ไป
หนึ่ง
สอง
สาม
อ๋อสองไปไหนครับ อ๋อสองนับไปแล้ว
ฮึบ
นานี่
อ่า
โอ้ยหอมอะ
ของจริง
หอม เออไม้จิ้มฟันจิ้มดิ แม่บอกว่าถ้าจิ้มแล้วมันยังไงนะ
ถ้ามันติดไม้
แสดงว่า
ไม้สุก
เออ
อ่าสุกแล้ว
อ้า ว สุกแล้วพรุ่งนี้ก็
เสา
โอ้โหเฮ้ยทันเว้ย
เมื่อสุกแล้วทั้งสองทีมก็ยกออกจากเตานำมาจัดจานพร้อมเสิร์ฟ
มาเลย
สวยอะออกมาสวยมากเลยอะ
ผมครับผมยกให้ครับ อะคุณจัดครับ คุณจัดครับ
ดูพระจันทร์แล้วกัน
อืม
โอ้เราคิดมาแล้ว
เฮ้ย
อ่า
อ่า
เสร็จแล้วครับผม
และนี่คือ
บูหลัน ด้านด้น
ดันมี
จากเชฟกายและเชฟมีนครับ
ครับผม
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับพี่เท่ง
ขนมหวานนี้ชื่อว่า
ขนมหวานบูหรันปุยเมฆอ่า
ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยกับบุหลันด้านเมฆหน้าตาออกมาได้ใกล้เคียงกับต้นฉบับ แต่รสชาติจะออกมาเป็นอย่างไร ไปลุ้นกันนะขอรับ
บูหรันด้านเมฆ
ดันเมฆครับ
ครับ
แต่ทำทำ
ดันดน
ขำอะไร
เอออ้าวแม่
ค่ะ
อันดับแรกเลยครับ ดูหน้าตาก่อน
ค่ะ
หน้าตาคนทำที่ผ่านมาแล้วล่ะ หน้าตาขนมด้วยแม่
อือหือถ้าถ้าพูดถึงนะคะ เรื่องสีสันกับรูปแบบแล้วของทางทางน้องสกายคุณมีนี่โอเค
อ่า
เขา
ผ่านค่ะ
เพราะว่าเขาเราต้องพูดจริงว่า
อ่าครับ
เขาเหลืองนะเหลืองไม่ไข่
เหลืองเหลืองเหลืองมาก
พันนี้ก็ไข่เหมือนกันปริมาณก็เท่ากัน
อ่า ใช่
ค่ะ
แต่ทำไมเราไม่เหลืองออกขาว
อือหือ
ช่วงฟ้าสว่างก่อน
อ่า
อ้าว
อ่า
แต่อันเนี้ยนะคะอ่าอันนี้คือบุหลันดัดเมฆนะคะพระจันทร์อยู่ท่ามกลางท้องฟ้า
ครับ อ่า
แต่อันเนี้ยเหมือนจันทรุปาปราคา
จันหาย
แม่
จันหายแม่
โอ
แต่อัน้นี้หน้าตานะ
ครับ
และไหนทำเป็นยิ้ม โอ้โหเดี๋ยวดูรสชาติ
รสชาติ
รสชาติ
เราต้องดูรสชาติ
เราเน้นเราเน้นรสชาติครับ
ครับ
ค่ะ
อ่า ชิมครับแม่
ชิมเลยนะ
ชิมก่อนชิมก่อน
ชิมครับ
รสชาติครับ
อยากกินนะอยากกินอะ อยากรู้รสชาติ
หวานน้อยจริง
ใช่ไหมครับ
อ่า
ชิมคำแรกรู้สึกว่าปลาแรมเค็มขึ้นมา
เอาละเอาละ
แต่เราไม่ใส่เกลือเลย
เกลืออยู่ที่ตัวนี้ค่ะ
เออแน่
อืม
เออเอา
ว่าหวานได้ได้
เอา
แม่ติดหวานนะดิ
เอาแล้ว
สูสี
เอาแล้ว
สูสี
ของเราสูตร healthy ไงพี่เท่ง
เอาแล้ว
ตัวบุหลันนะคะหวานกลมกล่อม
ครับ ครับ
แต่ตัวแป้งอะแข็งกระด้างไปนิดนึง
ก็มันเป็นสุริยุปราคาเนี่ย
นึ่งเยอะไป
เออ
อาจจะเป็นเพราะว่านึ่งนานไปนึ่งจนแบบมันไม่มีเป็น
เออ
ใช่ครับมันมันเป็นจังหวะจังหวะพลาดพอดี
โพรงออก มันก็เลยทำให้แป้งกระด้างขึ้น
อะแม่ แม่ได้ชิมรสชาติไปแล้วนะ อันนี้คะแนนละ
ครับ
คะแนนเต็มสิบแม่ให้ทางสกาย เท่าไหร่ครับปอมเต็มสิบแม่ให้
พอม
เก้าค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยให้เยอะนะ
นะครับผม
เราสองคนมีสิทธิ์ร่วงอะ
หวานน้อยไปหน่อย
กลับเลยก็ได้พี่เท่ง
เฮ้ยไม่ใช่รสชาตินะเออทำไปเล่นไปอะเรารสชาติได้นะอ้าวสกายกับมีนสิบได้เก้า
ค่ะ
คะแนนเต็มสิบแม่ให้นานี้เท่าไหร่ครับ
เก้าค่ะ
เก้า
เอ้า
เท่ากันน่ะ
เพราะว่าอ่ามีมีส่วนที่ต้องติดลบหนึ่งหนึ่งคะแนนน่ะ คนละฝั่ง อันนี้เรื่องความสวยงาม อันนี้เรื่องรสชาติ
อ๋อ
อ่า
ไม่น่า healthy เลยเว้ย
แต่คือก็โอเคเสมอกัน
โอเค
โอเค
ได้ครับผม สกาย
ครับ
กับนานี้มายืนฝั่งนี้คู่กัน ยืนชิดๆกันเลยอ่าชิดกันเลย เอาหัวเข้าหากัน แม่ทั้งสองคนเลยครับแม่
ฮะ โอ้โห
ใส่ได้ใส่ได้อ่า
โอ้ตัวเล็กกันซะด้วย
โอ้โหใส่ไม่ได้หรอกลูก
อันอย่างนี้ค่ะ แม่พันให้เลยค่ะ
อ้าว
เออ
เอ้ย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
โอ้
อ่า
แม่เอาเชิญเอาออกได้แล้ว
เก็บไว้ก่อน
ดีใจมากเลยนะ แล้วก็ขอบคุณแม่รัฐมากนะครับผมที่มาสอนพวกเราทำขนมโบราณอาหารดีๆแบบนี้
ค่ะ ยินดีค่ะ
ถ้าอยากไปชิมแบบ
ค่ะ
original ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเนี่ย ให้คุณแม่รัฐฝากร้านหน่อยครับ
ค่ะ ไปที่ร้านนันพัฒน์ตลาดคลองสวน 100 ปีนะคะ มันเป็นตลาดไม้ที่ยาวที่สุดในประเทศไทยควบคุม
ครับ
2 จังหวัดคือจังหวัดฉะเชิงเทราแล้วก็สมุทรปราการค่ะ แต่ร้านของแม่จะอยู่ฝั่งสมุทรปราการ
อืม อ
อ๋อเปิดทุกวัน
ื ม
เปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์
โอ้อะสกาย
ครับ
ได้ทำแล้วเป็นไงความรู้สึก
สนุกมากเลยครับ จริง ๆ นี่เป็นการทำขนมไทยครั้งแรกเลยนะ
ขั้นตอนไหนยากที่สุด
ยากสุดผมว่าน่าจะตอนจับถ้วยอะร้อนมากครับ ร้อน
เออ นั่นเนี่ย
ผมก็ไม่เคยครับไม่ไม่เคยทำไม่เคย แบบนี่เป็นครั้งแรกเลยที่ได้มาทำขนมไทยในชีวิต
เออ
ใช่ได้มาเรียนรู้ได้แบบรู้ขั้นตอนต่าง
กระต่ายขุดมะพร้าวก็ไม่รู้
ๆได้ไม่รู้จักอันนี้เป็นครั้งแรกเลยตอนแรกนึกว่าพี่เท่งเล่นมุกนึกว่ามีกระต่ายจริง ๆ
เออ
ใช่
เออเพราะคนสมัยก่อนโบราณโบราณเขาใช้เนี่ยขูดกัน
อ๋อ
พอเดี๋ยวนี้เด็กยุคใหม่เกิดมาก็จะเป็น
ครับ อาจจะมีเครื่องอาจจะมีอะไร
กะทิกล่อง
อ่ากะทิกล่องแล้ว
อ่าใช่ อ่าใช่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 
อืม เราต้องชิมของเรา
เฮ้ยอยากชิมใช่
อะ
อ่า
กำลังจะขอ
เออ
ได้
ชิมเลย
อะ
จะดีเหรอ
ดี
นี่ลองดู
มาทั้งที
เค็มรสมือ
อ่า
อืมชิ้นนี้แล้วกัน
อืม
อะ
อยากลองเลย
อืม อร่อยจริงอะ
ว้า
อืมรสชาติใช่แป้งแข็ง
แป้งแข็งนะเห็นไหม
อืม
น่าจะดูตอนจังหวะนั้นแบบคิดว่ามันไม่สุกพอดีครับ
อืม
ไม่เพราะว่านึ่งนานแล้วไอน้ำอะค่ะ
อืม
น้ำมันอยู่หล่ออยู่ข้างหน้า
ผมว่า
ก็เลยทำให้มองว่าไม่รู้ว่ามันตั้งขอบ
หวานกำลังดี
เฮ้ยแต่อันนี้อร่อย
แล้ว
หวานแล้วนะ
จริงครับ
อืม
แต่ขนมไทยยังไงก็ต้องหวานนิด
อืมอืม
ไหนๆก็ไหนๆสองคนนี้ฝากผลงานหน่อยไหมครับ
อืม
นานี้ยังไม่เคี้ยวฝากผลงานก่อน
อ๋อ ครับก็ปีนี้นะครับเดี๋ยวนี้จะมีซีรีส์นะครับโปรเจกต์มูเตเลิฟนะครับก็เล่นกับสกายครับเป็นแต่ว่าเล่นกันคนละตอนนะครับเป็นโปรเจกต์สั้นๆนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งครับเป็นโปรเจกต์ชื่อว่าอูนะครับและนี้ได้เล่นกับสกายอยู่ใน multiverse เดียวกันนะครับเดี๋ยวยังไงรอฝากติดตามครับแล้วก็ผลงานอีกเรื่อยๆในปีนี้เดี๋ยวรอดูว่าจะมีอะไรอีก
สกายแล้วครับ
ฝากแทนผมหมดแล้วอะดิพี่คุยกันเลยนะเป็นอ่ามูเตเลิฟครับ
แหมไม่มีงานแยกเลยเหรอ
แล้วก็เป็นอู The Series ครับ แล้วก็ตามที่นานี้บอกเลยครับ
อะ พักกันสักครู่ครับ เดี๋ยวกลับมาครับผม คุณพระช่วย
เย้ ดีจังเลยอะ คือดูแล้วแบบอยากกลับไปทานขนมไทย อยากทานบุหลันด้านเมฆ จำไม่ได้ว่าตัวเองเคยกินหรือเปล่านะ คือจริง ๆ ก็เป็นคนที่แบบได้ได้ทานขนมไทยแบบตั้งแต่เล็กจนโตเยอะเหมือนกัน เพราะว่าคุณย่ากับคุณพ่อก็คือเป็นคนไทยที่แบบว่าชอบทาน จนถึงทุกวันเนี้ย วันนี้ไปเยี่ยมเขาก็ยังเห็นเขากินข้าวต้มมัดยังยังกินเป็นขนมเปียกปูนอยู่เลย คือเขาเป็นคนที่ติดขนมหวานกัน คุณพ่อกับคุณย่านะคะ แล้วก็จะชอบเป็นขนมไทยจริงๆ นี่โตมาไม่ค่อยได้กินหรอก ไม่ค่อยได้กินหรอกอะอ่าขนมไทยเพราะว่าส่วนตัวเรารู้สึกว่าหวานไปนิดนึงเวลากินแล้วแบบ แอบมีแสบเหงือกเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ย แต่คือนานๆทีจะกินที เออ อุ๊ย แต่ว่าแบบชอบอะชอบที่แบบว่า มันแบบเราได้กลับมาเห็นภูมิปัญญาไทยเนาะอะไรอย่างเงี้ยพอเห็นน้ำดอกอัญชันอะทำให้คิดถึงตอนเด็กๆคุณย่าเล่าให้ฟังว่า ตอนที่ยังเป็นเบบีอยู่อะเขาเอาดอกอัญชันมาทำอย่างเงี้ยแหละมาบี้ แล้วก็เอาน้ำดอกอัญชันอะมาเขียนเป็นคิ้วให้สองข้างอะไรอย่างเงี้ยให้หลาน ซึ่งแบบว่าได้ผลจริงค่ะ ตอนโตมานี่คือคิ้วเนี่ย คือมันไม่ได้เป็นอย่างนี้นะ มันเป็นมันเป็นแท่งเดียวกันเลยอะคือมันเชื่อมกันหมดเลยเว้ย แล้วมันหนามาก เออ มันหนามากเลยอะแล้วก็คือแบบเอามาตัดแต่งทรงเอาตอนโต <laughs> ก็คือ ใครมีลูกเล็กถ้าอยากจะทำนะคะ ปาดได้แต่ปาดให้มีทรงนิดนึงเนาะไม่ไม่ไม่เอาเส้นเดียวเนาะ <laughs> เดี๋ยวจะโดนล้อเนาะอะไรอย่างเงี้ยอะ ชอบอะชอบสกายนานิอะแล้วตอนที่เขาทำอยู่เราเห็นไอเนี่ยสายสิญจน์อะสีแดงอะเหมือนกันเลยอะทั้งคู่เขาไปทำบุญมาด้วยกันใช่ปะคือแบบเราก็แบบโหระหว่างทำคือเปื้อนเยอะมากแต่เสร็จแล้วก็คือยังดูยังดีอยู่เลยอะดูไม่เปื่อยไม่อะไรเลยอะเออ ลดลดนะ เขาไปวัดไหนกันนะถ้ามีใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะคะ เขาสองคนไปทำบุญวัดไหนกันอะไรกัน โอเค งั้นเดี๋ยว ตี้เนี่ยคงจะหาคอนเทนต์ของสกายนานิใหม่ ๆ มา แล้วก็มานั่งดูกัน เพราะว่าเอ็นดูนางสองคนมากเลยอะโดยเฉพาะนานินางน่ารักจัง <laughs> สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันคอนเทนต์หน้าวันดัดบ๊ายบายบ๊ายบาย。